งัดบ่ยากหรอกจ้าคันเจ้างัดขึ้นมาไว้แล้ว
เออ มันโผล่ขึ้นมาใหม่พี่น้องใหญ่แห้งตัวนี้ใหญ่ก็ดอกข้าเจ้าเอาเก็บไปแล้วเสือบ่
แมน
แบบห้องเก็บนะดอกน้อยๆนี่ประมาณนี้ตอนเราเก็บ
แมน อืม
บางทีพูด
นี่คันเจ้างัดขึ้น
อู้บางทีหอยกำลังกินหอยน้อยๆอืม
งัดขึ้นมาแล้วดินี่ มันกันเพิ่นงัดขึ้นมาไว้แล้วไหม
อืม แม่นมันละโผล่ขึ้นมาพูดนะหักอุ้ยเลิกๆหนึ่ง ว้า สมัยยาวแท้ พูดนะ อื้อหือเห็นตะปุกอยู่แต่แสบเนาะ
อืม อื
คัด
ม
กัดกิน พูดนะปวกกับอันนี้อยู่ โอ้ถืออีหยังดอกอะไรล่ะมันมีอีกด่าน
ฮะ เห็ดอืม
อืม บ่เห็น
ฮะนี่ดิ
ฮะ
โอ้
อุ้ย
ยดอกไม้หักซ้ำ
ไปมองได้ก็พอแต่เห็นมันสิโผล่ขึ้นมาอีกเลยหัน
อืม
นั่นน่ะพี่ น่ะ
แม่นอีหลี
อืม เสือพูดน่ะดอกง่ายเนาะ อุ้ย ถุงเขาก็บ่มี อืม
กดบ้างเนี่ยน้ำเจ้า
ขึ้นมาอีกอยู่เลยนะ
แซ่บแซ่บพี่ขามัน